เงินเดือนข้าราชการตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกแล้ว คุณรับได้ก่อนใครหรือยัง วันนี้เป็นวันที่ข้าราชการและลูกจ้างประจำทั่วประเทศรอคอยอย่างใจจดใจจ่อกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ด้วยการจ่ายเงินเป็นสองรอบทำให้ข้าราชการสามารถวางแผนการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่คุณรู้หรือไม่ว่านโยบายการจ่ายเงินเป็นสองรอบนี้มีความขัดแย้งอยู่บ้าง เงินเดือนออกแล้วแต่คุณเลือกรับรอบไหน ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เงินเดือนข้าราชการจะถูกโอนในสองรอบ ดังนี้ รอบที่หนึ่ง โอนวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สอง โอนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายการจ่ายเงินเป็นสองรอบนี้เริ่มใช้งานมาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ข้าราชการมีความยืดหยุ่นในการจัดการเงินมากขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือข้าราชการสามารถเลือกรับเงินเดือนสองรอบได้ โดยต้องแจ้งความประสงค์ล่วงหน้าในช่วงเวลาที่กำหนดไว้คือวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกปีที่ส่วนราชการที่สังกัดการเลือกรับเงินสองรอบนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไป แต่ที่น่าสนใจคือมีบางส่วนของข้าราชการที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้พวกเขาคิดว่าการจ่ายเงินเป็นสองรอบอาจทำให้การจัดการเงินยุ่งยากขึ้น และอาจส่งผลต่อการเก็บออมคุณคิดยังไงบ้าง คุณเห็นด้วยกับนโยบายการจ่ายเงินเป็นสองรอบหรือไม่ ปฏิทินเงินเดือนข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่ง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสอง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่ง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสอง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบหนึ่ง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบสอง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ส่วนราชการที่สังกัด